สี่ สาม
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาฮิดายะห์ตอฟิกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า จงมีแด่พี่น้องผู้มีอีมานต่ออัลลอฮฺและวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านพี่น้องครับ ในการดำเนินชีวิตของเรา เราจะมีแบบอย่างที่เรียกว่ามาจากผู้นำการที่เรามีผู้นำ ในเรื่องของศาสนาก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และแบบอย่างจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ถือว่าเป็นบิดาของชนอาหรับก็คือนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม ดังนั้นการสืบทอดการรายงานการปฏิบัติ มาถึงรุ่นเราเนี่ยท่านพี่น้องครับในสมัยก่อนท่านต้องนึกอย่างนี้ว่า ไม่มีคอมพิวเตอร์ ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีแผ่นไดรฟ์ในการที่จะเก็บข้อมูลหรือแผ่นดิสก์เหมือนกันในสมัยก่อน ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นต้องใช้ความจำทุกสิ่งทุกอย่างนั้นได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮ์กับการที่ได้สร้างคนรุ่นหนึ่งเพื่อที่จะจำในเรื่องของคำสอนสืบทอดมาถึงอีกรุ่นหนึ่ง ก็นั่นถือว่าเป็นความโปรดปรานที่เป็นความโปรดปรานให้กับพวกเราอัลฮัมดุลิลละห์ ดังนั้นท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเนี่ย ในอายะห์กุรอานที่ได้กล่าวว่าอิซวะอิซวะอิซิบตะลาอิบรอฮีมร็อบบุฮูบิกะลิมาตินฟะอะตัมมะฮุน องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าก็คือองค์อภิบาลของของท่านนบีอิบรอฮีมก็คืออัลลอฮ์เนี่ยท่านพี่น้องครับเมื่อได้ทำการทดสอบนบีอิบรอฮีม ด้วยกับคำด้วยกับคำสอนด้วยกับหลักการเนี่ยฟะอะตัมมะฮุน ก็ได้มีการทำให้เกิดความสมบูรณ์นั้น ดังนั้นก็มีการกล่าว ซึ่งเป็นในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วย แต่ได้โยงถึงประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในยุคของนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามก่อน สิ่งที่เป็นสุนนะห์ สิ่งที่เป็นการปฏิบัติ ที่เรียกว่าสิบประการต่อไปนี้เนี่ยเป็นสุนนะห์ที่เกิดขึ้นในตัวเราโดยตรงเลย เราจะได้ยินคำพูดที่ผมถือว่าเป็นคำพูดที่สวยงามมากใครที่เป็นคนประดิษฐ์หรือใครที่เป็นคนใช้สำนวนนี้เนี่ย สุนนะห์นั้นต้องตั้งแต่ตั้งแต่ศีรษะจดเท้า ตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอน ตั้งแต่เช้าจนกระทั่งพลบค่ำก็คือในตัวเราเนี่ยท่านพี่น้องครับจะต้องมีสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่วันนี้เราย่อลงมาว่าสิ่งที่เป็นสุนนะห์ที่ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามได้ปฏิบัติได้กระทำเนี่ย สิบประการที่ถือว่าเป็นสุนนะห์คอมซุนฟิรเราะส์หรือว่าคอมซุนฟิลบะดัน ห้าประการนั้น อยู่ที่ศีรษะ ห้าประการนั้นอยู่ในเรือนร่างเราทั้งหมด วันนี้เรามาฟังกันนั่นพี่น้องครับมาทบทวนกัน เราอาจจะได้ยินได้ฟังวิทยากรอาจารย์ที่บรรยายให้ความรู้เรา ก็อาจจะตรงกับสิ่งที่เรารู้บ้าง อาจจะเพิ่มเติมในสิ่งที่เรายังไม่รู้ก็ถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์เราเรียนหนังสือเราเพิ่มความรู้ด้วยกับความรู้ที่มาจากทีวี ก็เนี่ยคือสิ่งต่างๆก็จะเป็นผลบุญกลับไปหาคนที่ริเริ่มก็คือประธานมูลนิธิ นั่นคือการทำทานนั่นคือการทำโซดาเกาะห์นั่นคือการสร้างความรู้ ที่มันเป็นผลบุญที่ต่อเนื่อง เราก็ต้องทำแบบนั้นวันนี้เราได้ยินได้ฟังไปแล้วท่านพี่น้องครับท่านก็ไปบอกต่อ อีกคนหนึ่งได้ยินจากเราก็ไปบอกต่อคนหนึ่งไปบอกสิบคนสิบคนไปบอกคนละสิบก็เป็นร้อยคน ความดีผลบุญถ้าเขาปฏิบัติมันจะกลับมาหาเราทั้งหมด สิ่งที่จะพูดต่อไปนี้ท่านพี่น้องครับที่บอกว่าห้าประการที่อยู่ในศีรษะ ประการแรกเลยท่านพี่น้องที่เป็นสุนนะนะอัสซิวากการแปรงฟัน การแปรงฟันเราอาจจะบอกว่าทำไมเป็นสุนนะ การแปรงฟันนั่นถือว่าเป็นสิ่งที่อะไรครับจะทำให้ปากของเรานั้นสะอาด และการแปรงฟันสมัยก่อนไม่ได้มียาสีฟันแบบปัจจุบัน การแปรงฟันก็ไม่ได้มีแปรงสีฟันเหมือนปัจจุบันเขาใช้ไม้อารอก บางคนบ้านเราจะเรียกไม้สุยีไม้สุยีมันก็คือไม้ทำความสะอาดไม้อารอกก็คือเป็นไม้ชนิดหนึ่งท่านพี่น้องแต่ไปนครมักกะหรือคนที่ไปออกไปปากีไปอินเดียก็จะเป็นไม้ประมาณอันขนาดเนี้ย แล้วเขาก็จะยาวประมาณขนาดนี้เองท่านพี่น้องครับ แล้วพูดถึงการแปรงฟันแล้วก็ขอพูดนิดหนึ่งว่า ไม้เนี่ยท่านพี่น้องครับเขาก็จะเหมือนคล้ายๆปาดข้อตรงนี้แล้วทำเป็นขุยๆตรงนี้ แต่กฎกติกาของการแปรงฟันก็หมายความว่าไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆนั่งคุยกับคนอื่นแล้วก็นั่งเอาไม้ขึ้นมาแปรงเล่นเหมือนคล้ายๆว่ากัดไปด้วยกินไปด้วยไม่ใช่ การแปรงฟันก็คือก่อนจะอ่านอัลกุรอาน ก่อนจะละหมาดหลังจากรับประทานอาหารหลังจากตื่นนอนนั่นเขาเรียกว่าการแปรงฟัน ท่านจะใช้ยาสีฟันไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรแล้วแต่ท่านจะสะดวก แต่ถ้าหากว่าท่านบอกว่าท่านมีไม้อารอก ที่บอกว่าเป็นสุนนะด้วยแล้วก็ท่านนั่งกัดคุยกับคนอื่นท่านก็นั่งคาบไว้อันนั้นไม่ใช่สุนนะ การแปรงฟันอะไรสุนนะแต่การกระทำที่เรียกว่าเอาไม้มานั่งถูแล้วก็เวลาคุยกับคนอื่นเนี่ยอันนั้นไม่ใช่สุนนะ เรายกตัวอย่างง่ายๆท่านท่านพี่น้องนะขออนุญาตออกไปนอกเรื่องนิดนึงก็คือว่า คนที่ไปทำฮัจญ์เวลาใส่ชุดอิหรามปุ๊บเนี่ยเราก็ได้ยินได้ฟังตอนเรียนก็คือว่าต้องอะไรครับเปิดไหล่ขวา แต่เวลาไปเรียนจริงๆแล้วเขาสอนว่าไหล่ขวานั้นเปิดเวลาที่เราจะลงลานตะวาฟเพื่อที่จะตะวาฟ ถ้าไม่ได้ตะวาฟก็คือเราเดินออกนอกมัสยิดฮารอมมักกะก็คือให้คุมไว้แล้วเวลาเราจะลงปุ๊บเหมือนก็จะปฏิบัติอิบาดะห์ก็จึงถอดแล้วก็อะไรครับเปิดไหล่ขวา เวลาสอนมันเราสอนกันไม่หมดเนี่ยมันก็จะเข้าใจว่าถ้าใส่ชุดขาวก็คือต้องเปิดไหล่ขวาอันนั้นไม่ใช่ นะครับอันนี้คือคือที่บอกว่าผมขออนุญาตนำตัวผมเองนี่แหละเป็นตัวอย่างเป็นตุ๊กตาครับท่านพี่น้องว่าเวลาเราไม่เข้าใจอะไรก็ตามเราถามก็เหมือนกันแกงการแปรงฟันเวลาเราได้ยินบอกว่าต้องใช้ไม้อรอกนั่งอยู่เฉยๆก็นั่งถูเล่นอยู่คนเยอะๆก็ยังถูฟันเล่น เวลามีคนเยอะๆท่านพี่น้องครับจะมานั่งหักนิ้วเล่นจะมานั่งดึงนิ้วอะไรต่างๆเขายังไม่ให้ทำเลย หรือบางคนเวลาสมมุติมีปากกาเวลานั่ง ฟังคนอื่นหรือว่าเวลาอยู่กับคนอื่นก็นั่งกดปากกาแก๊กแก๊กเล่นเนี่ยมันก็จึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรไม่ถูกต้องอีกเช่นเดียวกัน ดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้นะท่านพี่น้องครับ การแปรงฟัน เขาแปรงกันอย่างไร ถ้าโรงเรียนอนุบาลเดี๋ยวนี้สอนลูกหลานเราคือท่านพี่น้องครับค้านกับสุนนะขัดกับสุนนะหมดแล้ว แปรงฟันเริ่มอย่างนี้เลยใช่ไหมครับลูกหลานเราเนี่ย สุนนะคือต้องเริ่มจากข้างขวาก่อนแม้กระทั่งการแปรงฟันก็คือเริ่มข้างขวาก่อน เวลาแปรงแล้วถามว่าเราต้องเนียดไหม ถ้าท่านตื่นเช้ามาหยิบแปรงสีฟันหยิบยาสีฟันแล้วก็ไปแปรงเข้าห้องน้ำแปรงนะท่านพี่น้องครับก็ได้แปรงสีฟัน แต่ถ้าหากว่าท่านเดินไปแล้วท่านก็นึกว่าตื่นเช้ามาวันนี้เนี่ยเราจะแปรงฟันเพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปทำงานเราจะไปสอนหนังสือเราจะไปเรียนหนังสือเราจะละหมาดก่อนนะเป็นประการแรก เรากำลังจะสนทนาพูดคุยกับอัลลอฮ์เราจะสุโกตขอบคุณอัลลอฮ์เราจะเข้าไปในสภาพที่ปากของเรามีกลิ่นหรือเราจึงมายืนแปรงฟันนั่นแหละเขาเรียกว่าเราตั้งใจแล้วทำไมต้องแปรงฟัน บางคนไปถามว่าทำไมต้องแปรงฟันถูกย้อนถามกลับมาว่าอะไรมาถามทำไมต้องแปรงฟันแปรงฟันก็เพื่อความสะอาดนะที่ ถ้าเราพูดอย่างนี้ก็แสดงว่าเราเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลย ดังนั้นการแปรงฟันนั่นพี่น้องครับแปรงที่ฟันก่อนขวาแล้วก็ไปข้างซ้ายกลับมา หลังจากนั้นก็คืออะไรครับแปรงที่ที่เหงือกเบาๆแล้วก็แปรงที่อะไรครับที่ลิ้นด้วยนั่นคือการแปรงฟัน ถามว่าทุกวันนี้เราแปรงกันแบบนั้นหรือเปล่า เรามัวแต่ไปสรรหาว่าต้องแปรงยี่ห้อนั้นต้องแปรงมีมนตรงนั้นโค้งตรงนั้นต้องตรงกลางสูงเพื่อที่จะเข้าถึงซอกตรงปลายต้องเรียวอะไรอย่างเงี้ยเราไปคิดกันตรงนั้นแต่เราไม่ดูซุนนะห์ว่าของการแปรงฟันทำอย่างไรก็ขอฝากไว้เพียงแต่ว่าประการที่หนึ่งนะท่านพี่น้องครับที่อยู่บนศีรษะประการที่สองก็คือว่าการที่เราใช้น้ำบ้วนปาก เวลาเราใช้น้ำบ้วนปากในไม่ว่าจะเป็นในของการอาบน้ำละหมาด เห็นว่าเวลาเราน้ำบ้วนปากท่านพี่น้องครับเราจะบ้วนกันยังไง ผมมันคู่กันนะสองข้อเลยเอาน้ำบ้วนปากกับสั่งน้ำออกจมูก เราจะเอามือทำอยู่กันอย่างเงี้ยแล้วก็นิ้วไปอยู่ที่จมูกอย่างเงี้ยท่านพี่น้องครับแต่เสร็จแล้วนะน้ำไม่ได้เข้าจมูก เราเพียงแต่เอาน้ำเนี่ยเข้าไปที่ปากแล้วก็ไปบีบจมูกไว้แล้วก็สั่งน้ำบางคนทำอย่างนี้นะท่านพี่น้องแต่คนที่ทำถูกก็ทำดุลิลละไปท่านต้องเอาน้ำใส่อะไรใส่ปากก่อนแล้วก็อ้วปากแล้วหลังจากนั้นก็อะไรครับเอาน้ำเนี่ยใส่จมูกแล้วก็อะไรสั่งสิ่งที่มันค้างอยู่ในจมูกเนี่ยออก นั่นก็คือมัดวอฎอกับอิสตินชาก แต่บ้านเราจะเห็นก็คือบางคนก็ทำถูกบ้างบางคนก็ไม่ถูกบ้าง อันนั้นสามแล้วนะท่านพี่น้องนะ ในเรื่องของการทำความสะอาด ประการที่สี่ก็คือว่า กอสชาริบ ขีบหนวดหรือตัดหนวด ฉะนั้นคีซอลุนฟิตเราะห์สิ่งที่เป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นมาก็คู่กับตัวมนุษย์เนี่ย ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ให้มาเนี่ยท่านพี่น้องครับ ประการที่หนึ่งเมื่อกี้ได้กล่าวไปแล้วว่าการแปรงฟัน ประการที่สองก็ในเรื่องของการอะไรครับการบ้วนปากและประการที่สามก็คือการอะไรการสูดน้ำแล้วก็สั่งออกจากจมูก ประการที่สี่ในเรื่องของการขีบหนวด เราจะเห็น บางคนมีคำถามว่า ตกลงหนวดกับเขาเนี่ยต้องทำอย่างไร ท่านพี่น้องอันนี้ไม่ใช่แบบอย่างที่ถูกต้องนะ บางคนบอกเขาที่ถูกต้อง จะต้องมันมีคำว่าอิยะฟะกับอิยะฟะ เขาที่เป็นซุนนะห์ที่ถูกต้องเลยคือท่านพี่น้องท่านจะต้องปล่อยไว้ไม่มีการตัดไม่มีการดึงสักเส้นเดียว นั่นคือปล่อยยาวเลย ดังนั้นเมื่อเราปล่อยยาวเลยนั่นถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแต่ถ้าหนวดทำอย่างไรที่เป็นซุนนะห์ หนวดนั่นท่านพี่น้องนั่นหมายความว่าคำนี้คือกอสชาริบหมายความว่าตัดกอสก็คือตัด ไม่ได้หมายความว่าโกนนะ ฉะนั้นเขาเนี่ยไม่ให้ตัดและไม่ให้โกน แต่ถ้าหนวดเนี่ยก็คือไม่ใช่โกนเขาให้ตัดภาษาบ้านเราก็คือขีบให้มันสั้นเมื่อมันยาว ก็หมายความว่าท่านพี่น้องดูอย่างนี้นะ ประเทศหรือกลุ่มชนที่จะไว้แต่หนวดไม่ไว้เขาเนี่ย ส่วนมากจะเป็นยุโรป แล้วก็จะเป็นที่ยอมรับว่าถ้าไว้หนวดนะรับได้ไว้เขารับไม่ได้ แต่คนที่ไว้แต่เขาไม่ไว้หนวดเนี่ย ท่านพี่น้องดูแถบคนที่เป็นคนตาชั้นเดียวเนี่ย เขาจะไว้เขา แต่ไม่ไว้หนวด อิสลามทำอะไรก็ตามต้องต่างจากคนอื่น ต่างนั้นหมายความว่าอยู่บนพื้นฐานและบนหลักการนะ ก็หมายความว่าอิสลามปล่อยเขา แต่ไว้หนวดแต่ให้ตัด แล้วถามว่าแล้วก็บางคนไว้เขาแล้วโกนหนวดล่ะ ท่านพี่น้องซุนนะห์แบบอย่างก็คือท่านพี่น้องไปดูในหนังสือฟัตฮุลบารีของหะดีษของอิหม่ามบุคอรีนะ ซอฮีฮ์บุคอรีด้วย มีการอธิบายไว้ชัดเลยว่าอิยะฟะกับอิยะฟะเนี่ยตัวไหนปล่อยตัวไหนตัด ฉะนั้นเขาไม่มีการตัด ก็ขออนุญาตท่านพี่น้องว่าพูดอาจจะค้านกับสิ่งที่ทำก็คือว่า เอ่อ เมื่อก่อนเคยไว้แล้วท่านอาจจะบอกว่าดีไม่ดีนั่นอยู่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าอัลลอฮฺสร้างมาเราต้องยอมรับเคยไว้ยาวถึงขนาดนี้แล้วท่านพี่น้องครับ แต่เสร็จแล้วมันก็เป็นสิ่งที่บอกว่าเรา เป็นเรื่องส่วนตัวกันแล้วกันนะท่านพี่น้องนะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องหนวดเนี่ย เราจะเห็นว่าบางคนไว้เขายาวแต่โกนหนวดออก ส่วนหน้าจริงๆท่านพี่น้องถ้าบางคนบอกถ้าไปดูเรื่องหนวดนะมันก็จะมีมัซฮับอีกอิหม่ามอบูฮานิฟะห์สายอิหม่ามอบูฮานิฟะห์บอกโกนออกฉะนั้นท่านดูได้เลยว่า ถ้าเป็นแถบปากีสถานบังกลาพม่าจะโกนหนวดออก แต่ถ้าท่านพี่น้องที่มีจานดาวเทียมท่านพี่น้องลองดูรายการทีวีดิ กลุ่มประเทศอาหรับไม่มีการเอาหนวดออก แค่นี้เราก็อาจจะบอกว่าขัดแย้งกันแล้ว ฉะนั้นถ้าท่านพี่น้องดูแล้วก็ลองพิจารณาที่บอกว่าเป็นซุนนะห์เนี่ย เขาไว้ยาว ดูอาหรับเป็นแบบอย่างหนวดเนี่ยเขาจะตัดเล็มเมื่อคืออะไรครับเมื่อรู้สึกว่าถ้าดื่มนมแล้วมันมีสีขาวเปื้อนหรือติดนั่นแหละเรียกว่าอะไรหนวดหรือ ที่เรียกว่าหนวดของเราเนี่ยมันยาวแล้วก็คืออะไรต้องขีบและตัดออก นี่คือสิ่งที่บอกว่าเรา เราอาจจะ อยู่ใกล้ตัวหรือใกล้ตัวจนกระทั่งอะไรนะบางคนต้องมาถามทำไมต้องไว้หนวดทำไมต้องไว้เข่าด้วย แล้วประการถัดมาก็คืออะไรครับ วัลฮัจญ์ ก็คือการโกนศีรษะเวลาที่ไปทำอะไรครับไปทำฮัจญ์ก็จึงมีการโกนศีรษะอยู่ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่บอกว่า เมื่อเราเข้าใจ สิ่งที่เป็นสุนนะสิ่งที่เป็นแบบอย่างนะท่านพี่น้องครับ เรื่องเล็กๆน้อยๆที่เป็นสิ่งที่ใช้ในชีวิตประจำวัน กับการปฏิบัติประจำวัน แต่ถ้ามันไม่สอดคล้องไม่ตรงกับสุนนะเนี่ยมันก็จะเสียประโยชน์เปล่า ดังนั้นเมื่อชีวิตของเราเนี่ยเราอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าแล้ว เรามีแบบอย่างแล้วเรามีทีวีมุสลิมแล้วเรามีผู้รู้เวลาท่านสงสัยอะไรท่านก็โทรไปถามท่านหาเบอร์โทรศัพท์สืบถามเบอร์โทรศัพท์แล้วท่านก็ถามเนี่ยถ้าเราทำได้เช่นนั้นชีวิตของเราก็จะอยู่ในกรอบชีวิตของเราก็จะอยู่บนหลักคำสอน แล้วก็เมื่อการกระทำของเราก็จะเป็นการกระทำที่มีการรับรอง แล้วเมื่อมีการรับรองแล้วมันก็คือสิ่งที่เขาได้รับรองบนสิ่งที่ถูกต้อง เราก็จะเป็นบุคคลที่อยู่บนพื้นฐานและสุนนะห์อย่างแท้จริง ก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าให้ความรู้ที่ท่านพี่น้องรู้และผมได้รู้เนี่ยได้นำไปใช้และไปปฏิบัติได้เถิดวะซัลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน